สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher เอ็มนะคะ ในกิจกรรมเกมการศึกษา วันนี้ Teacher เอ็มมีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ลองฝึกเล่นกันด้วยล่ะค่ะ แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรนั้น และวิธีการเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ก่อนอื่นเด็กๆมาฝึกอ่านคำศัพท์ผักและผลไม้ตาม Teacher เอ็มก่อนนะคะ Broccoli คือผักบรอกโคลีค่ะ Eggplant มะเขือยาว Watermelon แตงโม Cherry ผลไม้เชอร์รี่ค่ะ เด็กๆลองมาเล่นเกมปริศนาคำทายดูนะคะ ว่าเงาของผักบรอกโคลีคือรูปภาพด้านหน้าหรือด้านหลัง ข้างหน้าถูกต้องค่ะคนเก่ง ต่อไปมาดูภาพเงาของมะเขือยาวนะคะ อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเอ่ย ข้างหน้าถูกต้องค่ะ ต่อไปภาพเงาของแตงโมคือข้างหน้าหรือข้างหลังคะ ข้างหลังนะคะ ถูกต้องค่ะ ใครทายถูกบ้างเอ่ย ต่อไปมาดูสตรอเบอรี่กันบ้างค่ะ ภาพเงาคือข้างหน้าหรือข้างหลังคะ ข้างหลังถูกต้องค่ะคนเก่ง เรามาดูภาพสุดท้ายกันนะคะ เงาของผลไม้เชอร์รี่คือข้างหน้าหรือข้างหลังคะ ข้างหน้าถูกต้องค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ วันนี้ Teacher นำเกมจับคู่ภาพกับเงาผักและผลไม้มาให้เด็กๆลองเล่นกันนะคะ วิธีการเล่นเกมคือให้เด็กๆคลิกลิงก์ที่ Teacher ส่งให้ในไลน์คลิกเข้าไปแล้วเด็กๆจะเจอหน้านี้ ให้กดคำว่า start ตรงนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆก็สามารถเล่นเกมได้เลย โดยดึงรูปจากทางด้านซ้ายมือมาใส่ในช่องภาพของเงาต่างๆ เมื่อจับคู่รูปภาพกับเงาครบแล้ว เด็กๆกดตรงนี้เพื่อส่งคำตอบค่ะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นเกมอีกรอบ สามารถกดตรงนี้ start again
เป็นยังไงคะเด็กๆดูวิธีการเล่นแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยว Teacher เอ็มจะส่งลิงก์เกมให้เด็กๆลองเล่นกันดูนะคะ และเด็กๆลองส่งคะแนนที่ได้ให้กับคุณครูประจำชั้นของหนูดูค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์ พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์